มาแรงแซงทางโค้ง แฟนคลับสู้สุดใจประมูลของรักกองทัพพีคทำยอดพุ่งปรี๊ดเป็นอีกหนึ่งหนุ่มมาแรงแซงทางโค้งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มกองทัพพีคลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อปราบยุทธพิชัยที่นอกจากจะเก่งในเรื่องร้องเต้นแต่งเพลงแล้วเรื่องผลงานละครก็กำลังทะยานมีงานมาอย่างต่อเนื่องแถมตอนนี้ยังเป็นหนึ่งในพระเอกดังในดวงใจเทวพรหมละครฟอร์มยักษ์ของช่อง3อีกด้วยค่ะและล่าสุดหนุ่มกองทัพพีคได้นำของมือสองของตัวเองไปประมูลที่ MBK Center ชั้น1มีทั้งหมอนเสื้อและหมวกรวมกัน4ชิ้นเลยทีเดียวและสำหรับยอดการประมูลในครั้งนี้ก็พุ่งปรี๊ดไปถึง 29,999 บาทแย่งชิงกันสุดๆสลับกันประมูลยาวปมแบบไม่มีใครยอมใครงานนี้อิ่มบุญอิ่มใจกันทั้งศิลปินและแฟนคลับที่ได้ร่วมทำบุญสมทบกองทุนสวดเผาฟรีที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมทีมงานขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ